สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .3 ทุกคนนะคะ เมื่อวานนักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอที่ครูส่งให้แล้วใช่ไหมคะ เกี่ยวกับการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ ดังนั้นนักเรียนน่าจะเข้าใจแล้วว่าเราเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อไปทำอะไรนะคะ เพื่ออาจจะเก็บไว้เป็นสถิติ เก็บไว้เป็นแบบ รวบรวมไว้ เช่น คุณครูถามในห้องว่านักเรียนคะ มีใครชอบวิชาอะไร วันนี้ครูจะถาม ทุกคนก็จะยกมือในห้อง ก็จะต้องชอบมาที่สุดคนละ1วิชา ดังนั้นถ้าครูถาม 40 คนข้อมูลของครูต้องได้เป็น 40 ข้อมูล ถ้าเราถาม 40 คนแต่ข้อมูลเกินมาเป็น 41 แสดงว่าเป็นการเก็บข้อมูลที่ผิดพลาด ซึ่งการเก็บข้อมูลเนี่ยจริงๆเราจะเป็นแบบสอบถามก็ได้นะคะ ส่งเป็นกระดาษให้เขาเช็คก็ได้ หรือเป็นถามโดยตรงก็ได้ ถามโดยตรงก็อย่างเช่นที่ครูถามนักเรียนนี่แหละ ถามในห้องนักเรียนก็จะยกมือกันเลย ครูก็จะนับได้เลย หรืออาจจะถามไปทีละคนก็ได้ว่า บางทีอาจจะถาม อ้าว หนูชอบวิชาอะไรคะ หนูก็ตอบมา ครูก็เก็บข้อมูลโดยการเช็ครอยขีด ทีนี้มาดูรอยขีดของเราค่ะ รอยขีดของเราตรงช่องเนี้ย เวลาเช็คเมื่อวานนี้หนูดูแล้วใช่ปะ เวลาเช็คของเราเนี่ยเขาบอกว่า หลักการคือสมมุตินะ สมมุติว่ามีคนชอบเรียบร้อยแล้ว นี่คนละ1แล้วนะ ต่อไปคนนี้ได้2ต่อไปคนนี้ได้3อันนี้คนนี้3 2ต่อไปคนนี้4ต่อไปมีคนชอบสีฟ้าอีก1คน คนที่ชอบสีฟ้าอีก1คนเนี่ยเป็นคนที่5ดังนั้นถ้าเป็นคนที่5หนูต้องขีดแบบนี้ ทำไมเขาถึงทำขีดแบบนี้ เพราะเพื่อเป็นการจับกลุ่มมัดมัน เอาง่ายๆมัดมันให้รู้ว่ามัดเนี้ยมีค่าเท่ากับ5มัดนี้มีค่าเท่ากับ5เพื่อเป็นการนับได้ง่ายขึ้นด้วย โอเคไหมคะนักเรียน เดี๋ยวเราจะไปฟังเพื่อนๆดูว่าเพื่อนๆชอบสีอะไร แล้วเราก็จะมาใช้รอยขีดนี่แหละ ค่อยๆขีด ฟังไป1คนก็ขีดไป ฟังไป1คนก็ขีดไป ทีนี้ เราจะมาดูห้ามผิดพลาดเด็ดขาดเลยนะ เพราะว่าวันนี้มีเพื่อนตอบคำถามเราทั้งหมด 16 คน ดังนั้นรอยขีดก็จะต้องรวมแล้วทั้งหมด 16 รอยขีด ถ้าเกินแสดงว่าเป็นการเก็บข้อมูลที่ผิดพลาด ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเพื่อนๆชอบสีอะไรกันบ้าง ครูจะเริ่มแล้วนะ ตั้งสติดีๆนะ มาเริ่มกันเลยนะคะ คนแรกค่ะ
เราชื่อพิมลดาชมเชี่ยวชาญ เราชอบสีแดง
พิมรดาบอกว่าชอบสีแดง ดังนั้นค่ะหนูก็ไปขีดที่สี แดง1ขีดแบบนี้ งงไหม ไม่งงนะ เดี๋ยวเราจะไปพร้อมๆกัน
เราชื่อสิงโต เราชอบสีแดงครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเบียร์ภาโสภาป.3/1เลขที่ 6 หนูชอบสีฟ้าค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงน้ำขิงวิรุณัทชั้นป.3/1 เลขที่ 8 สีที่หนูชอบก็คือ สีชมพูค่ะ
สีชมพูขีดเลยค่ะที่สีชมพู
จบแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสมหญิงศรีคามอยู่ชั้นป.3/1เลขที่ 7 หนูชอบสีชมพูค่ะ ขอบคุณค่ะ
คนนี้ก็สีชมพูอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุกัญญาดาราตายอยู่ชั้นป.3/1เลขที่ 33 วันนี้หนูจะมาบอกสีที่ชอบ คือสีชมพู ขอบคุณค่ะ
สีชมพู
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงฟ้าใสละอองสุวรรณป.3/1เลขที่ 41 ค่ะ หนูชอบสีม่วง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเทพมีสมยุทธเลข
อ้าวเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ค่ะ เพื่อนบอกว่าชอบสีอะไรคะ ชอบสีม่วงใช่ไหม ชอบสีม่วงแต่สีม่วงมีไหม ไม่มี เขียนเพิ่มไปค่ะ เขียนเพิ่มไปข้างล่างค่ะ เขียนเพิ่มไปข้างล่างเลย เมื่อกี้เพื่อนชอบสีม่วง1ขีดเลยค่ะ ต่อไปไปดูค่ะ ไปดูอดิเทพว่าอดิเทพชอบสีอะไร
ที่ 4 ป.3/1 วันนี้ผมจะมาบอกสีที่ผมชอบกันนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ สีที่ผมชอบคือ สีฟ้ากับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชานนท์หลงความรัตน์เลขที่ 30 ป.3/1 ผมชอบสีเขียวครับ
สี
ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงมนัสนาพงษ์ธนาชื่อเล่นชื่อแบมหนูชอบสีชมพู
แบมชอบสีชมพู
เราชื่อเด็กหญิงวรินดาม่วงหวาน สีที่เราชอบ สีเขียว
สี
เราชื่ออาชิ เราชอบสีฟ้า
อาชีชอบสีฟ้า สีฟ้านะ
เด็กชายชัยนภัสบุญเชื้อ สีที่ผมชอบสีขาวครับ
สีขาว
ชื่อเด็กหญิงกวินธิดามีสุกิจชอบสีเขียวค่ะ
สีเขียว
ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกวินทิพย์มีสุกิจชอบสีฟ้าค่ะ
สีฟ้า
ครับ ผมชื่อเด็กชายจักริดพรหมัญญา ชื่อเล่นชื่อโฟน ผมชอบสีฟ้าครับ
จบคนสุดท้ายโฟนชอบสีฟ้า แต่สังเกตไหมสีฟ้ามีเท่าไหร่แล้ว สีฟ้ามี4แล้วค่ะนักเรียน โฟนมาจะเป็นสีที่เป็นคนที่เท่าไหร่ที่ชอบสีฟ้า คนที่5ดังนั้นจะไปขีดแบบนี้ได้ไหม ที่ครูขีดเป็นเส้นตรงแบบนี้ได้ไหม ไม่ได้นะคะ เส้นที่5จะต้องขีดแบบนี้ค่ะ แบบนี้นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาเก็บรวบรวมข้อมูลกัน เก็บรวบรวมข้อมูลจากรอยขีด เราจะเปลี่ยนจากรอยขีดตรงเนี้ยให้ไปเป็นจำนวนตัวเลข พร้อมหรือยัง ใครชอบสีฟ้ากี่คนไม่ต้องนับเลย สีฟ้าไม่ต้องนับเลย การที่มันจับมัดรวมมาแล้วครูบอกว่ามันมีค่าเป็นเท่าไหร่คะนักเรียน 5 ดังนั้น 5 ใส่เลยค่ะ มีคนชอบสีส้มไหม ไม่มี เป็น 0 สีเขียว เท่าไหร่คะนักเรียน 3 สีชมพูเท่าไหร่คะ 4 และสีเหลืองเท่าไหร่ 0 สีแดง 2 สีขาว 1 สีม่วงอีก 1 ทีนี้ค่ะนักเรียนต้องมารวมข้อมูลตรงนี้ว่ามันรวมกันแล้วมันได้ 16 คนไหม ถ้ารวมเราไม่ได้ 16 เนี่ยแสดงว่า เอ๊ะ ที่เรานั่งทำกันไปเมื่อกี้ เราทำแบบว่ามั่ว ไม่ใช่มั่ว คือยังไง ไม่รอบคอบ เป็นแบบนั้นน่ะนะคะทีนี้ไปนับพร้อมๆคุณครู 5 บวก 3 เป็น 8 8 บวก 4 เป็น ติ๊กตอก ติ๊กตอก 12 12 บวก 2 เป็น 14 15 และ 16 โอเคค่ะนักเรียน ข้อมูลรวมกันได้ 16 คนเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นค่ะนักเรียนก็สรุปได้ว่าวันนี้เราเรียนรู้วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล เดี๋ยวเปิดเรียนเราจะมาเก็บรวบรวมข้อมูลกันอีกรอบ แต่จะเก็บข้อมูลรวบรวมเกี่ยวกับอะไรบอกไม่ได้นะคะนักเรียนโอเคสำหรับชั่วโมงนี้มีแค่นี้เลยค่ะ เดี๋ยวถ้าใครยังไม่ได้ทานข้าวก็ไปทานข้าวเนาะเพื่อเตรียมเรียนวิชาต่อไป แล้วอย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปใบงานใบนี้นะคะ ที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่งครูในสมุดด้วยเหมือนเดิมค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้บ๊ายบาย